สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงรายเดือนของเดือนกันยายนค่ะ เป็นครึ่งเดือนแรกนะคะ คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นสำรับที่พลอยชอบมากก็คือ Earth Woman Tarot นะคะ สวัสดีค่ะชาวราศีตุล อันนี้นะคะจะเป็นดวงเดือนกันยายนนะคะ ต้นเดือนกันยายนค่ะ แต่อันนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ หากใครอยากจะดูดวงที่เป็นเฉพาะตัวแบบ Exclusive กับพลอยนะคะ สามารถดูดวงแบบส่วนตัว สามารถทักมาทางบ้านเขียวตามรายละเอียดที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ไปดูกันค่ะการเงินจะเป็นอย่างไร มีโชคลาภมาจากทางใด ไพ่ Ace of Swords นะคะ ไพ่ Ten of Wands ค่ะ ไพ่ Four of Wands ค่ะ ไพ่ Eight of Cups นะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ The Empress ค่ะ แล้วก็จบด้วยไพ่ Four of Pentacles นะคะ โอเคค่ะ การเงินของชาวตุลนะคะ ในครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะผันผวนทีเดียวนะคะ ไพ่เนี่ยสื่อถึงว่าเดี๋ยวจะมีการวนเวียนนะคะ บางวันก็มีเข้ามามาก บางวันก็มีรายจ่ายที่เกินคาดเลยค่ะ แต่ว่าตัวของคุณเองนะคะจะยังได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนรักก็ตามนะคะ เห็นจากไพ่หนึ่งดาบเนี่ยก็คือรู้ได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีงานใหม่ๆเข้ามาแน่นอนค่ะ แต่ก็จะเตือนว่าคุณอย่าเพิ่งรู้สึกท้อแท้นะคะ หรืออย่ารู้สึกว่าไม่พึงพอใจกับชีวิตในตอนนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเกิดรายจ่ายเกินตัวได้ เรียกว่าเอาความเครียดไปลงกับการซื้อของกับการช้อปปิ้งนั่นเอง โดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งหรูหรานะคะ หรือการกู้ยืมที่ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวโชคลาภของคุณเนี่ยจะเข้ามาจากเครือข่ายเก่า เพื่อนเก่า มาจากการทำบุญก็เป็นไปได้นะคะ หรือการแบ่งปันความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยค่ะ เรื่องการเงินเดือนนี้เนี่ยต้องระวังให้ดี เพราะมีการผันผวนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการงาน การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงหรือเติบโต หรือต้องระวังเพื่อนร่วมงานหรือใครไหม ไปดูกันนะคะ ไพ่ใบแรก Three of Swords ค่ะ Seven of Cups ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ ไพ่ Nine of Cups นะคะ ไพ่ Nine of Pentacles ค่ะ และไพ่ Page of Swords ค่ะ โอเคค่ะ การงานตอนนี้เนี่ยมันมีทั้งแรงกดดันแล้วก็โอกาสเลยนะคะ ไพ่บอกว่าคุณเองจะต้องรับผิดชอบงานใหญ่ ทำงานภายใต้ความกดดันสูง หรือทำงานภายใต้คนที่มีอำนาจสูงด้วย ทำให้คุณถูกจับตามองเป็นพิเศษ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณตึง คุณเครียดนะคะ และช่วงนี้ก็อาจจะมีความลังเลในการตัดสินใจ ระวังเรื่องความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับทีมงาน มีเรื่องที่จะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งด้วยนะคะ แล้วก็ยังดีนะที่มีไพ่บอกว่ามีคนที่จะเข้ามาสนับสนุนคุณนะคะทำให้บรรยากาศการทำงานเนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะมันก็ทำให้บรรยากาศการทำงานเนี่ยดีขึ้นนะคะ มีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาด้วยค่ะ อาจจะมีการได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือทิ้งสิ่งเก่าๆไปนะคะ คือไพ่เห็นโอกาสค่ะ ในการขยายงานในการได้ร่วมงานกับต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าขอให้คุณมั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้เห็นเองว่าผลลัพธ์ที่คุณได้ทุ่มเทพยายามไปนั้นน่ะมันตอบแทนคุณอย่างยุติธรรมตามที่คุณได้ลงมือลงแรงเลยค่ะ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แนะนำให้ดูแลสุขภาพยังไง ไพ่ใบแรกนะคะ Four of Swords ค่ะ ไพ่ Six of Cups ค่ะ Justice Strength นะคะ ไพ่ Ten of Swords ค่ะ Queen of Wands นะคะ สุขภาพนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ก็มีความเหนื่อยล้า มีความกังวลใจ อาจจะกังวลมากเกินไปด้วยนะคะ เตือนเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอเป็นหลักใหญ่สำคัญเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ร่างกายจะอ่อนแรง รู้สึกว่าเหนื่อยล้าง่ายนะคะ มีความว้าวุ่นใจ สุขภาพใจเนี่ยไม่ค่อยเสถียรด้วย คืออารมณ์เนี่ยมันสวิงขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็ไพ่แนะนำให้คุณโฟกัสกับการทานอาหารดีๆ การจัดสมดุลให้กับชีวิตนะคะ ไพ่สเตรนนะคะบอกว่าร่างกายของคุณเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้ไวนะคะ ถ้าเริ่มต้นการปรับพฤติกรรมแบบได้เร็วนะคะ เช่นการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ หรือว่าหากิจกรรมที่ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ไพ่ Ten of Swords เนี่ยเตือนว่าอย่าหักโหมอะไรมากเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงให้เราเนี่ยมีอาการบาดเจ็บได้ง่ายค่ะ ก็คือถ้าจะออกกำลังกายเนี่ยก็เลือกออกอย่างสม่ำเสมอแต่พอดี ไม่ต้องไปเน้นว่าจะออกหนักๆ เพราะว่าไพ่ใบนี้เตือนนะคะ เรื่องอาการบาดเจ็บทางกายนะคะ มีความเสี่ยงได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากเตือนอะไรนะคะ ไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ ไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ Knight of Cups ค่ะ ไพ่ The High Priestess นะคะ โอเค ไปต่อนะคะ ไพ่ Three of Cups นะคะ แล้วก็ไพ่ Two of Pentacles ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณนะคะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้สัญชาตญาณและความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ดูจากไพ่ The High Priestess เนี่ยก็คือชัดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเจอกับการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนเส้นทางในชีวิตนะคะ ไพ่บอกให้คุณกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ แม้เส้นทางใหม่เนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจน แต่ว่าเส้นทางใหม่ครั้งนี้เนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณใช้เหตุผลและความชัดเจนในการสื่อสาร เวลาจะคุยอะไรกับใครนะคะ ช่วงนี้อย่าให้คลุมเครือค่ะ และอย่าให้ใครเนี่ยมาชี้กำหนดเส้นทางชีวิตแทนคุณนะคะ ไพ่บอกว่าตอนนี้นะคะ ความพยายาม การลงแรงลงทุนอะไรของคุณเนี่ย เดี๋ยวมันจะออกดอกออกผลนะคะ แล้วก็ไพ่การันตีด้วยว่าคุณจะก้าวพ้นอุปสรรคนะคะ ไปจนถึงความสำเร็จได้อย่างมั่นคงค่ะ แต่มีคำเตือนว่าอย่าลืมฟังเสียงหัวใจ และรักษาความเมตตาที่คุณมีเอาไว้นะคะ ความเมตตาคือเมตตากับตัวเอง อย่าโทษตัวเองนะคะ รักตัวเองให้เยอะๆนั่นเองค่ะ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกนะคะ ขอบคุณชาวราศีตุลนะคะ ที่มาชมคลิปนี้ ขอให้ชาวราศีตุลสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจค่ะ มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ ตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ